เคยสงสัยไหม ทำไมเดี๋ยวนี้เงินเดือนมากกว่าเมื่อก่อน แต่ก็ยังไม่มีเงินเก็บอยู่ดี บางคนบอกว่าเพราะมีรายได้น้อย แค่ใช้กินอยู่ก็หมดแล้วทุกเดือน ก็เลยคิดว่าตัวเองไม่มีทางเก็บเงินได้
Nope.
บางคนก็บอกว่าเงินเดือนขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนะ แต่คุณรู้ไหม
Hmm.
ไม่ว่าจะเงินเดือนน้อยหรือมากก็เก็บเงินได้ ขอแค่วางแผนง่ายที่สุดก็คือเก็บก่อนใช้ ได้เงินเมื่อไหร่ลองกำหนดเปอร์เซ็นต์ออมที่คุณไหว ไม่ต้องเริ่มเยอะ บางคนเริ่มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญก็คือว่าเริ่มเลยไม่ว่าจะมากหรือว่าน้อย ออมก่อนใช้อย่างอัตโนมัติและต้องมีวินัย ส่วนการแบ่งค่าใช้จ่ายไม่มีสูตรตายตัว แต่หลักคิดที่อยากให้ลองก็คือ หนึ่ง จัดงบเพื่อใช้จ่ายจำเป็น สอง กันเงินไว้สำหรับใช้ชีวิต สามต้องไม่ลืมออมและลงทุนสำหรับสร้างอนาคต จะเป็น ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ หรือสูตรไหนก็ไม่สำคัญ สำคัญก็คือคุณมีระบบคิดที่ชัดเจน ไม่ใช่ใช้ไปตามใจทุกเดือนระบบนี้จะเปลี่ยนคนเงินขาดมือให้กลายเป็นคนเริ่มมีทางเลือกผลลัพธ์นะหรอ
Nope.
จากหมดทุกเดือนเป็นมีเงินเก็บใน สามสิบ วัน จำไว้นะครับ คนที่เงินไม่พอทุกเดือน ไม่ใช่คนล้มเหลว แค่ยังไม่มีระบบที่ช่วยให้เงินทำงานแทนเรา วันนี้แค่คุณเริ่มออมก่อนใช้ คุณก็ชนะใจตัวเองได้แล้ว